แพ้ครีมก่อนล้างหน้าของคลินิกหนึ่งใช้ไป3
อ๋อ
วัน
รู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ
จำได้ว่าน่าเครียดมากวันนั้นไม่ยิ้มเลยนะเพราะว่ามันขึ้นตาแล้วข้างล่างก็คือลอกหมดเลยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบเด่นแล้วก็สิวเนี่ยก็มีบ้างเห็นภาพตัวเองแล้วจำตัวเองได้ปะเนี่ย
จำได้ค่ะจำได้ดีแพ้ครีมก่อนล้างหน้าของคลินิกหนึ่ง
อ๋อเป็นยาละลายสิวปะ
ใช่ค่ะใช้ไป3 วัน
รู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะตอนนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นสิวหรือว่ามันเป็นอะไรก็เลยทาเยอะ
ทาเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือผื่นแพ้ผิวหนังที่อักเสบอย่างรวดเร็วรุนแรงเฉียบพลันอันนี้คนไข้อะต้องหยุดสิ่งที่กระตุ้นอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะปัญหาผื่นแพ้ดีแล้วเดี๋ยววันนี้จะแก้ปัญหาสิวต่อให้นะจะปรับยาก่อนเพราะว่า ตอนนี้ผื่นแพ้เราโซฟปัญหาไป1ข้อละตอนนี้เราจะเริ่ม pay attention กู้เรื่องปัญหาสิวอุดตันนะคะ